ทำงานตามทำงานตามตามหนีตามหนีตามหนีเข้าบ้านไปแล้วโอ้ยเวน
อะไรเนี่ย
เดินไปถึงไหนวะ
ตรงซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวาต้นไม้นั่นนะ จุดจุดมุ่งหมาย
ต้นไม้เนี่ยเหรอ
อ่า
โอเคจัดไป เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนู้นนะฮะ ซูมกันนี่นะฮะที่เราจะไป ถ่ายดิ
เอ้า ใช้งานคนชราไง
ฮะ อายุเยอะแล้วเหรอเรา
ครับหนึ่ง
ไม่ได้ใส่เสื้อช่องมานะวันนี้นะฮะยังไม่ได้ซักฮะ มีอยู่ตัวเดียว
อยู่อะไรมา
แล้วก็เผานาทำไมวะ
หืม
บ้านนี้มีหมาปะวะ
ไม่มีแล้ว ว่าลกเดินไม่ได้ไปฝั่งนู้นเถอะ
จะไปไหมล่ะ
ไปทางนู้นก็ได้
ข้างไหน ทางนู้นเหรอ
ยับ
ไปก็ไป
แมน มึงเคยทำไอ้นี่ปะคลิปแนวจิตอาสาปะ
กูก็จะทำอยู่เนี่ยไปช่วยกวาดลานวัดอะไรเงี้ยใครอยากให้ผมทำนะกดไลค์และคอมเมนต์นะฮะ
<laughs>
ทำได้แหละทำได้แต่ว่าช่วงนี้มันโควิดไงไม่ค่อยอยากจะไปไหน
แบบไอ้นี่ก็ได้ข้างถนนก็ได้ถนนคนทิ้งเยอะ
เก็บขยะอะไรเงี้ยเหรอ
ใช่
กูอยากทำแนวเนี่ย แนวแบบยูทูบเบอร์ที่แบบที่กูติดที่กูแบบเป็นกำลังใจให้กูตอนนี้เอ้ยไม่ใช่เป็นแรงบันดาลใจให้กูตอนนี้
คือ
เอส พี ดี
แนวแนวแนว
กูอยากแบบแนวแบบว่าแนวเป็นแบบเป็นผู้ให้สักคลิปหนึ่งอะไรเงี้ย รอแบบช่วงฝึกงานก่อนเดี๋ยวแบบฝึกงานแล้วพอมีตังค์แล้วเดี๋ยวว่าจะซื้อแบบซื้อน้ำซื้ออะไรเงี้ยเป็นแพ็คแพ็คเงี้ยแล้วก็แบบให้คนขับรถไปแล้วก็แบบไปแจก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 ตามทางอะไรเงี้ย
อืม ไอ้ รถปันสุกอะไรที่เขาทำปะ
เออใช่แต่ของพี่ไปมันลดแม่งละเป็นแสนไม่ใช่กูน่าจะมีไม่พอหรอกกูอ่ะ กูสักพันสองพันก็เยอะแล้ว
<laughs>
ได้น้ำหลายแพ็คมาพันสองพัน
ไม่เยอะ ก็ขี่
ไม่แน่นะต่อไปอนาคตกูอาจจะเป็นอบตที่นี่แล้วกูทำถนนให้ใหม่ ถนนที่นี่มันไม่เปลี่ยนแปลงอะไรเลยมันก็อย่างนั้น
เฮ้ยเขาทำใหม่แล้ว
ทางมันก็ยังเป็นเหมือนเดิม
ไอ้ตรงนู้นอาจจะตรงนู้นไม่เห็น
เออ ยังไม่ทำ
เนี่ยวิวสวยนะ
นี่ดิไฟใครเข้า กูถ่ายแบบพอคลิปกูจะลงไม่ได้เนี่ยติดไฟ
ก็นี่ไงเซนเซอร์ เซนเซอร์รู้ว่านี่ดอกไม้
ไปเดินไปหาไฟกัน <laughs> วิ่งเข้ากองไฟแล้วกลายเป็นโกสไรเดอร์
เกิน อะไรครับเนี่ย โดนมดกัดระวังโดนมดกัดนะแปลงร่าง
ฮะ
โดนมดกัดแล้วกลายเป็นมดเอกไง
เฮ้ย อย่าอย่าอย่า
<laughs>
กระโดดข้ามครูแบบคลิปในตำนาน
ใจเย็น
แต่ว่าครูนี้มันอันใหญ่กว่าหนูวะ
ก็ไม่ถึงครึ่ง
ฮะ
ว่าไม่ไม่ถึงครึ่ง
ใหญ่กว่านะ
ไม่เอ๊ะถ้าถ้าแม่โดนไปอะ
ทำไมอ่ะ
ไม่ถึงครึ่ง
โอ้ยสัตว์เอ้ยเหล็กหลุดอ่ะอะไรวะ ไม่สนุกเลยเหล็กหลุด ก็ไปได้นะกูโดดไปได้กี่นิ้ว
โอ้โห อย่าเลย
น่าจะน่าจะไม่ถึง น่าจะได้ประมาณเนี้ย ไม่ได้
เกิน
ประมาณเนี้ย ไม่ได้ไม่ไม่สนุก โอ้โห ไม่มีน้ำ
ไม่รู้อะ ไม่อยากซื้อที่ตรงนั้นสวย
เดี๋ยวได้มันต้องทำน้ำกู เขาไม่มีน้ำ
น้ำ อ๋อพื้นตอนแรกมันเป็นแอ่งน้ำไง เพื่อนคุณเดินตามไม่ทัน มึงเดินไปป้า
อะไรวะ ไม่มีอาวุธเลยอ่ะงูมานี่ทำไงเนี่ย
ใจโดนกัดไปเงียบ
ไม่น่ามีตัวอะไรสักนะ
มันอยู่แอฟริกาเลย
เฮ้ยนั่นมัน
เนาะ
ได้ยินเสียงอะไรเสียงอะไรขู่ๆเรา อ๋อเสียงรถไอ้เหี้ย
แล้ว
กูนึกว่าเสียงหมาขู่ไอ้เหี้ย
แล้วนะ
งงแถวนี้มีหมาด้วยเหรอ นั่นไงหมา
หมาใครอะ
ไม่รู้โบกมือให้มันดีกว่า
ฮะ
สวัสดีครับพี่ หมาไม่เห็นเหรอปะวะ
โดนมันเลย หมาหรือกระสอบ
กูว่าหมานะหรือไม่ใช่หมา หมาปะ มันไม่ใช่ มันไม่ขยับเลยอะ หมาตายปะวะ
หมายืนตายได้ด้วยเหรอ
เออ
เฮ้ยหมาหัวดำ
เออหมาก็บอกว่าหมา
ไปเล่นมันกัน
หมาปะ
หมา
เออบอกหมาก็คือหมาดิ
ไปเล่นมันกัน
ฮะ
ไปเล่นมันกัน
ไปทางนั้นนะ
เย้
ไปดิไป
เฮ้ยดง
ลงอะไรไม่มีหรอก
เหมือน
กูเดินนำหน้าให้ ถ้ามีตัวอะไรมามึงก็วิ่งหนีไปเลย
<laughs> กลัวว่ามึงจะวิ่งก่อนกูเพื่อน
แต่อย่าทิ้งโทรศัพท์ อย่าทิ้งโทรศัพท์กูนะไอ้เหี้ย กูไม่มีโทรศัพท์ถ่ายแล้ว
เออ มันจะวิ่งหนีเราปะ
ไม่รู้เหมือนกันไป ไม่ได้เอาขนมอะไรมาไม่ได้เอาอะไรมาเลยถ้าเอามาแบบเฮ้ยแบบเอ้ยเอ้ยนี่กับหมาอะไรก็ดี ดูก่อนว่าทางเดินไปได้เปล่า ไม่เดินไปได้
ได้ เชื่อดิ ระวังด้วยนะเผื่อมีสายไฟ
ใครอยากให้ทำคลิป vlog นะครับแนวแบบเดินชิวๆแบบนี้นะครับก็กดไลค์นะกดไลค์อย่างเดียวเท่านั้นนะช่วยคุณได้
เอาดอ เดินป่าดูแล้ว
เออนั่นน่ะดิพี่ เดี๋ยวคลิปยี่สิบสี่ชั่วโมงก็ว่าจะทำอยู่นะฮะแต่คุณผู้ชมก็รอต่อไปนะฮะเพราะว่าไม่ได้ค้างสักทีอยู่บ้านก็ค้างวันเดียวค้างวันเดียวแม่งค้างวันเดียวมันทำไม่ได้ มันต้องค้างอย่างต่ำวันสองวันสามวัน วันเดียวมันไม่มีเวลาพอที่จะทำได้หรอก โปรเจกต์ก็เลื่อนไปเรื่อยๆฮะ
เชื่อมันไม่ได้มีตัวเดียวนะ
อาจจะทำสัก โหไม่มาเป็นฝูงเนาะ มาพร้อมบวก
เดี๋ยว
อาวุธพร้อมเลยบอกเลย
เดี๋ยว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 
อาวุธกูพร้อม พร้อมไฟกับหมา
ไม่วิ่งนะ
มายังมายังไม่มาแล้วตัวนึง ยังไง
โอ้มัน
อ้าวไม่ถึงหมา มาดูกันว่ามันจะ เฮ้ยนี่ หวาน
เยอะ
เครื่องแล้วแตกโบ๊ะแตกโบ๊ะ
เยอะ หมาว่าใครมันกัดหน้า
ฮะ เออนี่ไง มีรองเท้าอยู่อย่าเพิ่งกลัวดิ
ไอ้หมาบ้านนู้นเปล่า
ไม่รู้ไปได้มาหามกัน โอ้ไม่เล่นกับเราเลยอ่ะ ดูดิ มันวิ่งหนีเราอย่างเดียวเลย ไรวะไม่หนุกเลย
เฮ้ย ไอ้พี่สองตัวใช่เหรอหายไปแล้วตัวนึง
ให้ไปจนเออ
หมานินจา
เฮ้ยขโมยได้เหรอ ใครเห็นมันบ้าง เอ้าไฟไม่ไฟดับแล้วอ่ะไฟไม่มีไฟแล้ว เฮ้ยมันจะเกี่ยวอะไรวะ
ไฟกับไอ้นี่แล้วหนึ่ง
มาให้ไปเลยตัวนึงอ่ะ
ดักดักกัดเหรอ
เฟี้ยวเลย หมามีแผนด้วย ตุ้มกลับ
นี่ไงกบกลืน
ไหนอ่ะ
นี่ทางซ้าย
โอ้ไอ้สัตว์
ย่า เหมือนระเบิดอะไรทักอย่าง
ลงมาเป็นหมาของข้าเดี๋ยวนี้
เฮ้ยไอเตอร์มา
ครับ เอ้ยมีเพื่อนมาครับตรงนู้นครับหายไปครับไม่รู้เห็นหรือเปล่านะกล้องมันกากเกินไป
อยู่ในดงไม้
สวัสดีเจ้าหมาโง่ ที่บ้านสวยว่ะ บ้านสวยหลังนั้นนะ
ไป ไปปะ
ไปเหรอ
เออเราเล่น
ถึงป่ะ
ก็เดินไปก็ถึงแหละแต่ว่ามันจะไปโกดังตรงนั้นก่อนไง
ไกลอยู่นะ ฮะ
จะไปเห็นโกดังตรงนู้น
นั่นเหรอ คือไปทางนั้น
ใช่
เฮ้ยเชี่ยอะไรวะ
ปาดทุกอย่างเลยจริง
กูเห็นอะไรขยับขยับกูก็พังมันอ่ะ ไม่มีอะไร ดูมันพัดอะ มันจะมาทางไหนวะ
ๆตอนแรกว่าจะเดินไปทางนี้
ไปรอรับมันทางนี้แล้วก็ไปทางนู้นกัน เดี๋ยวเรา
อ๋อเป็นโกดังอะไร
เดี๋ยวเราตัดคลิปก่อนนะแต่เดี๋ยว เราจะวางแผนกันไปทางนู้น เล่นให้กูรอดีกว่า แม่งไม่เห็นเหี้ยอะไรเลย เตอร์เดินไปข้างหน้านู้นไหม อ้าวมาใส่หัวด้วย แข่งกันกระโดดข้ามครูเปล่า ไม่ตอบเหี้ยอะไรเลย ไอ้เหี้ยเพื่อนกูมีตัวตนไหมเนี่ย ที่เดินมานี่มันใช่คนไหม
มันเป็นซอมบี้
ไอ้เหี้ย
มันทั้งสามฟาด
กินยืดจ้ะ อากาศขึ้นแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ หกโมงเช้านะฮะ
ใช่เหรอ
หกโมงเย็นไหมฮะ เขาจะถ่ายตอนหกโมงเช้า ไปบ้านหลังนั้นไหมกูอยากไป อะ อะไรวะ
รายการที่
ใช่เหรอ
เดินนู่นหรืออะไรเนี่ย
ก็เดินล้อนาไปเลยไม่ได้
ไอ้เหี้ยอะไรกูไม่ใช่เสื้อ
ใช่ไม่ใช่ผู้ชายมันไม่ได้เซ็นเซอร์อยู่แล้วมันไม่เป็นไรหรอกไอ้เหี้ยผู้ชายกูถ่ายปกติกูถ่ายถอดเสื้อจะตาย
ให้ ให้ ให้แม่เทเซอร์รูปไปที่ให้หัวใจ
อืมเดี๋ยวกูเซ็นเซอร์ตรงหัวใจหัวนมให้
เออ เออเรื่อง
เออ
ให้กูเดินตามเฉยเลย
จะไปไหมสรุปไปไหม
ไม่ไปไม่เอาไม่เอา
ไปเดินเล่นฝั่งนั้นปะล่ะ
งั้นไปแค่
กลัวงูเยอะ
เอ้ยเอ้ยตอนนั้นไม่เป็นดง
งั้นไปแค่ตรง เมื่อกี้กูเดินไปตรงนู้นมา
แมวงูเยอะ
จะอยู่แค่ไหน
กูเคยเจอตัวเท่าแขน
เฮ้ย ไปฝั่งนู้นปะล่ะ
งั้นเอาตรงนั้นก็ได้
ไปที่เกียจ
เอ้ยตรงนั้นก็ได้เนี่ยแค่ตรงเนี้ยหญ้าตรงเนี้ย
ไม่ไปไม่ไปไม่ไป
หญ้าตรงเนี้ย
ต่อยกันมาสักยกว่ะ
ไม่ไป เฮ้ยงานก็มาถึงงู
แค่นี้หญ้าตรงเนี้ยไม่ได้เหรอ นี่หญ้าตรงเนี้ยเดินไปดิแค่หญ้าตรงนี้เอง
กลัวนี่เราไม่เอาได้ไม่รู้
ออกอะไรอยู่แค่ตรงนี้แล้วก็เดิน
ไม่เป็น เพื่อนมึงเคยวิ่งไปดูด้วยเหรอ
เอานู่น
นี่มึงดูทางนะเดินออกไปทางนู้นเนาะ
ไม่ใช่คนละทางกัน
อะไรนี่เดินลงไปแล้วก็ไปทางนู้นนะ
ต้นมันไม่ใช่ควาย
อะไรออกไม่ได้
มันเป็นแอ่งนิดนึง
ออกไม่ได้ไม่เห็นมันน้ำติดต้นหมูต้นไม้น่ะ
ต้นไม้อะไรไม่มีดูนี่ตรงไปเลยนะ
ไหนไหนตรงไหนตรงไหนทีดิ
นี่นี่นี่ตรงไปปุ๊บแล้วก็ตรงไปตรงนู้นแล้วก็เลี้ยวไปแล้วก็ออกตรงนู้นนะ
กูนั่งเล่นไอโกรอแล้ว
แล้วดูที่ตรงนู้นเอาได้ไหม
ที่ไหน
ดูที่ตรงนู้นเอาได้ไหม
ต้นไม้ขวางกูเตะออกหมดเลย
ไอ้เย็น
ต้นกล้วยด้วยนะกูเตะทุกวันเลยนะ
มันออกไม่ได้ มันออกไม่ได้
มันจะไปทางไหนดีอะไม่มีคลิปทำอะไรทำไม่จะเดินไปไหน
ทางขวาวะล่ะทางขวาทางไปเยอะ
ไม่เอา
ขวาไปไหนไปทางนู้นเหรอ
เหยียบ
ไปดิไป
นู่นเดินมาต้นตุ้มนู่นเลยอ้อนู่นเลยนู่นฝั่งนี้เราเดินกลับมาบ้าน
มึงก็ไกลเกินไอ้เหี้ย
แล้วก็หลงทาง เปลี่ยนอาชีพไงเรียกเด็กนักเรียนไปขอทาน
เดี๋ยวเราพาวะไปหน้าบ้านนะฮะเริ่มจุดหน้าบ้านเพราะว่าทางนี้มันเป็นวิวเดิมๆนะฮะขี้เกียจถ่ายปั๊บ มันตัดยัง
มันคือที่อะไร
ตอนนี้เจอหมาไอตัวที่มันวิ่งหนีเราไปนะฮะเดี๋ยวเราจะไปจับ
ไปก่อน
เอาเฮ้ยแล้วมึงไม่มากับกูวะ เล่นกับมันได้ไหมอะ
เล่นได้ถ้ามึงไม่ปามันมาตอนแรกอะ
กัด กัดเลยเว้ย
เฮ้ยมานี่ดิ
เคี้ยวโคตรคม
ลูกไอ้โชค
มานี่ดิ
กัดเลยเว้ย
เดี๋ยวกูจะวิ่งกวดมาแล้วนะ
กัดเลยเว้ยเฮีย กัดเลยเว้ยเฮียมันกัดมึงแน่มันเอาแน่มันเอามึงตายอ่ะ บอกเลยเอามึงตายอ่ะอันนั้นมันมอบแล้วด้วย
เราอยู่ดูแล้วกัน
เร็วมอบแล้วมันแง่เขี้ยวแล้วด้วยเฮียแง่เขี้ยวแล้ว เอาแล้วไง สวัสดีฝ่ายน้ำเงินเดินเข้าไปหาฝ่ายดำ ฝ่ายน้ำเงินได้ล่อล็อกลอย ฝ่ายน้ำเงินได้ล่อฝ่ายดำได้หมอบแล้วหมอบแล้วจะทำไงต่อ หมอบแล้วทำไงฝ่ายน้ำเงินได้เดินอ้อม เดินอ้อมหาเชิงกำลังเปิดฝ่ายดำ นั่งเฉยฝ่ายน้ำเงินเดินอ้อมฝ่ายดำวิ่งหนีฝ่ายน้ำเงินทำไงวิ่งต่อไหมตามไหมตามไหมน้ำเงินนี่น้ำเงินตามน้ำเงินตามดำหนีดำหนีดำหนีเข้าบ้านไปแล้ว อีเวน เก่งกับหมาในเวน ด้านหลัง
เงียบ
ซับก่อน
ต้องทำไม
เออเข้าใจไป
หมาก็ไม่กล้าเล่นกับเราซะงั้น โหเราเล่นแรงไปเปล่าวะ พวกไอเดย์มันอยู่ไหนกันไอเดย์ มันอยู่ปะอยู่บ้านปะ
นั่นไงอยู่
ก็นั่งไงยืนเล่นอยู่นะ
มันจำเราได้ไหม
เนี่ยเปิดมาเลย
ไม่น่าเห็นพวกเราหรอกดูทรงแล้วอะ
เฮียไม่เห็นเลยแล้วอ่ะพระจันทร์ขึ้น
เห็นจะน่าจะกลัว
ฮะ
พระจันทร์ขึ้น
อะไรนะ
พระจันทร์ขึ้น
มันคือตั้งนานแล้ว
กูเพิ่งเคยเห็น
ไอ้เหี้ยเกิดมาไม่เคยเห็นพระจันทร์
เกิดมาสิบแปดปีพระจันทร์ขึ้นตอนเช้ากูเพิ่งรู้
มึงยังไม่สิบแปดไอ้สัตว์
ไม่เช้าแล้วล่ะ
สิบแปดปีนี้เลยไอ้สัตว์
ก็ยังไม่สิบแปดสิบแปดในกันยาไม่ใช่เหรอ
ก็เดือนนี้แหละ
ไม่ใช่
ปีนี้ก็ปีนี้ไหม
ก็ปีนี้แหละ
เออกูก็เลยรับไม่สิบแปด
มึงบอกว่ามึงเคยเพิ่งเคยเห็นพระจันทร์แสดงว่า
กูเพิ่งเคยเห็นพระจันทร์ที่ตอนเช้าแล้ว
มัน
แล้วมึงเกิดมาสิบแปดปีมึงเคยเห็นเราเมษาด้านนั้นอ่ะ
ไม่ไม่ใช่เออนั่นแหละสิมันเพิ่งเคยมันเพิ่งเคยจะเป็นนี่แหละ
กูเพิ่งเคย
เมษามันต้องหน้าร้อน กลายเป็นหน้าหนาวได้ไงวะ สวัสดีครับพี่
กูจะฟ้องกูมีหลักฐานด้วย
พี่ใครอยู่ไหมครับพี่
ไม่รู้
ฮะ
กูรู้
ไม่งูเหรอ
กูรู้กูเดินมาไม่เจอเลย
เฮ้ย ใช่ป่าวะ
ใช่ ตากูตากูนี่แหละ
ไม่ได้หรอก
ตากู
โถ่เอ้ยนึกว่าใช่งู
ตากูนี่ได้ตากูเป็นถั่วยาย
ตาเหี่ยววะตาเหี่ยว
ไม่กูจะเล่นมุกว่าตามถั่วยายมึงตัดมุกกูอีกแล้ว
มึงก็ไม่บอกกูก่อน
ต้องเตรียมเลย
เพิ่งเตรียมเมื่อกี้เนี้ยนะ
แล้วถ้าเราต้องมองตามกู
งง
ไอ้นี่ป้ายอะไรวะใครเอามาติดวะ
กูก็ไม่รู้กูไม่ใช่อบต
แล้วใครเป็นอบตวะ
กูก็ไม่รู้กูก็ไม่ใช่อบต
ไอ้สัส ไอ้เหี้ยเมื่อตอนมาตอนเช้าตอนมาตอนสิบโมงไอ้เหี้ยรถอบตจอดขวางไอ้เหี้ยเข้ามาไม่แทบจะไม่ได้ไอ้เหี้ยพ่อกูบ่น
ก็ทำท่อกันท่อน้ำมันแตก ถามดิทำไมถึงแตก
เอ้าไอ้เหี้ยเพื่อนกูนี่ว่าอดิศรเนี่ย
ไปละ อย่า จะไม่เล่นมุกกู
รถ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 ซ้ายชิดซ้ายเอ๊ะรถมันต้องชิดขวาวะ
มา
ซ้ายหรอก
ไม่กี่สาย
ขวาก็ได้
กินหน้าชิ้นหลัง
คิดได้หมดอะรถคันเนี้ย
ชิ้นแม่
แล้วนี่เราไปที่ไหนเถอะ
กูเดินเข้าบ้านแล้ว
อ้าว
นี่
ไอ้ห่ำ
โอ้โหเดินไปได้ถึงสามนาที
แล้วแป๊บเดียว
ที่กูทำงานแล้วแต่เช้าแล้ว
ก็เดินเล่นกับกูหน่อยดิได้
ทำตั้งแต่เมื่อวานเลยยังไม่ได้หยุดเลย
เรื่องไหนวะล่ะ
ว่าเดินไปที่ไหนดิ
ทำงานตั้งแต่เมื่อวานเลยยังไม่ได้หยุดเลยพี่
เดินต่อยสักหน่อยหนึ่งแล้วค่อยค่อยกลับ เดินที่ไหนดิ
กูรู้ว่าที่คอทำไมหรือวะ รู้ไม่ขาด
ฮะ
รู้ไม่ขาด
ไอ้ห่ำวันนี้เห็นฟ้าใครจะมาห้อยดูดนี้ล่ะ
โอ้โห
กูไม่เถื่อนเขาไอ้เหี้ย
เออไอเตอร์ทำบ่อยมันรู้
ไม่เออ
เพื่อนกูมีไง
อืม ยังหมุน มันคือพอร์ตไอพอร์ต เฮ้ยเมื่อตอนเช้ากูได้ยินเสียงเหมือนนกอยู่บนหลังคาเลย
กูก็ไม่รู้ว่าไปที่พกกัน ไปถ้าวัน
เสียงอะไรวะดึกดึกดึก
ไปว่าเดินไปทางไหนดิ
จุกว่ะ
ไปสัตว์
เดินไปที่เดิมไหมตรงนั้นอะ
อยู่บ้านทำงานบ้านก่อน
แล้วก็ไปจบคลิป
พักแป๊บจุก
พักอะไรพักแล้วเหรอ
พักก่อน
เอาตรงนี้ก็ได้จบคลิปตรงนี้นะ
โอ้โห บทจะจบง่ายก็ง่ายเกิน
มันติดอาจจะรสชาติมันเหมือนกันไง ทุเรียนอ่ะ
เอาแล้วนะครับก็ต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะฮะไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะฮะ หรือใครมีอะไรทำก็บอกได้นะ ตรงนี้ก็ ในบ้านมีอะไรทำไหม
อืม
มีอะไรถ่ายไหมตรงบ้านเราเนี่ยมีไหม มีตรงมีป่าอะไรไหม
ไม่เหลือแล้ว
อืม
นอกเกมลงน้ำเลย
ไปจบคลิปโดดลงน้ำไม่มีใครห้ามกูด้วยเหี้ยแม่งชุดกูก็ไม่ได้เตรียมมาเยอะด้วย ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมนะก็ถ้าใครอยากทำคลิปแนวนี้อีกก็กดไลค์กดแชร์นะครับอยากให้ไปเดินที่ไหนเดินป่าเดินอะไรเม้นบอกนะถ้าไปได้จะไปให้เลยนะครับผมนะสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับนะสวัสดีครับ